ศึกนี้ต้องบอกว่าจะเป็นศึกที่ทำให้เรารู้ว่าใครคือที่สุดของเทพแห่งการใช้สคริปต์พร้อมไหม
พร้อม
ดังนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนติดตามกับ Script Challenge ในซีซั่นแรก อีก 10 วินาทีนะครับสำหรับตัว JXY ของกวิน Indicator
จะกลับไปทันไหม จะกลับไปทันไหม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับช่อง zengtrderz นะครับ วันนี้เราอยู่กับ
กวิน Indicator ค่ะ
แน่นอนนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะ เพราะว่าเซ้งเองกับกวินนะครับ จะมาทำ Challenge กันก็คือจะเป็น Script Challenge เป็นการแข่งขันนะครับ การใช้สคริปต์กัน 2 คนโดยที่เราจะใช้สคริปต์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ กวินก็อาจจะใช้สคริปต์อีกตัวหนึ่งส่วนผมก็จะใช้สคริปต์อีกตัวหนึ่งเงื่อนไขการทำ Challenge นะครับ เราจะแข่งกันทั้งหมด 3 รอบ รอบหนึ่งรอบละ 1 ออเดอร์ก็รวมเป็นทั้งหมด 3 ออเดอร์ ดังนั้นถ้าเราชนะ 1 ออเดอร์เท่ากับ 1 คะแนน ถ้าเราแพ้ก็เท่ากับ 0 คะแนน ข้อที่2นะครับคือการเลือกใช้สคริปต์คือเราจะเลือกใช้สคริปต์ที่ไม่เหมือนกัน โดยสคริปต์เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 เซตนะ เซตแรกนะครับจะเป็นตัว Fix Support Resistance ตัว setup ที่2นะครับจะเป็นตัว Dynamic Support Resistance นะครับจับคู่กับตัวนาดารายา และสุดท้ายครับข้อที่ 3 ใครที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกม Challenge นี้ ทุกคนพร้อมไหมครับที่จะไปเจอกับ Challenge แสนทรหดแสนโหดนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากวินจะเลือกใช้สคริปต์อะไร โอเคครับ ก็สำหรับรอบแรกผมเป็นคนเข้าออเดอร์ก่อน ผู้ที่ผมโฟกัสอยู่คือ EURTSB เรามองหน้า buy ก็สังเกตจากตัวนาดารายานะครับเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว ทะลุขึ้นมาแท่งที่ 1 ยังเป็นสีเขียว แท่งที่ 2 ถ้าปิดแล้วเป็นสีเขียวเราจะเข้าออเดอร์ buy อีกประมาณ 16 วินาที 16 วินาที พร้อมนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์ buy นะครับ โอเค เข้า buy ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า EURTSB จะเป็นยังไง ตอนนี้อีกประมาณไม่ถึง 5 วินาทีนะครับสำหรับ EURTSB 3 2 1 เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวออเดอร์แรกของผมในรอบแรกนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ากวิน Indicator เขาจะเข้าออเดอร์อะไรในรอบแรก
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ ตอนนี้เราโฟกัสอยู่ที่คู่ JPY Currency ค่ะ หลักๆเลยเราจะดูตัว Support Resistance ค่ะ ก็ตอนนี้คือไป test ตรงแนวต้านเราแล้ว ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอหาจังหวะเข้าออเดอร์กัน โอเค ตอนนี้นะคะเราเข้าคู่ JPY Currency ใช้เวลา 3 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคู่นี้ของเราจะเป็นยังไง 10 วิสุดท้ายของเราค่ะกับคู่ JPY Currency มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
อีก 3 วิ
2 1
โอ้
แกจะไปไหนได้
โอเคครับสำหรับตัวรอบแรกของเราระหว่าง zengtrderz กับกวิน Indicator ผมเข้าคู่ EURTSB ไปนะครับด้วยตัวนาดารยาก็บวกนะครับผมได้1คะแนน
ก็สำหรับกวินค่ะ เข้าคู่ JPY Currency ค่ะ โดยใช้ Support Resistance ค่ะ
ก็บวกไปได้ไปอีก1 คะแนนคือตอนนี้เสมอนะครับเราไปกันต่อในรอบที่2ในรอบที่2ตอนนี้เซ้งเจอเป็นคู่
1 คะแนน
DXY นะครับก็เปลี่ยนแท่งเรียบร้อยตรงตามเงื่อนไขนะครับเราจะเข้าออเดอร์ buy กัน โอเคเหตุผลในการเข้าของเราจากตัวนาดารยานะครับก็ตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวแท่งที่1เป็นสีเขียวอยู่แท่งที่2เป็นสีเขียวเมื่อปิดแท่งที่2เราจะเข้าออเดอร์แล้วนับเวลาไป4นาทีก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว DXY นะครับจะเป็นยังไงระหว่างที่กาวิน Indicator หาออเดอร์อีกไม่ถึง10วินาทีนะครับสำหรับตัว DXY ของเราก็ ตอนนี้คือย่อลงมานะ ย่อลงมา แต่ยังไม่ผ่านตัวนาดารยาแต่ก็แพ้ไปแล้วนะครับสำหรับตัวรอบที่2ของเราโอ้ไม่นะครับก็ ยังเทรดตามสถิติกันต่อไปนะครับในฝั่งของ setup ที่ทางผมใช้นะครับก็เดี๋ยวเราไปกันต่อที่กวิน Indicator ครับในรอบที่2เรายังไม่รู้ผลของเขาเลยเพราะเขายังไม่ได้เข้าออเดอร์
ตอนนี้นะคะเราอยู่คู่ JPY Currency ค่ะ ก็เราจะเล่นกับแนวรับแนวต้านนะคะ ตอนนี้คือดูแล้วว่าแท่งก่อนหน้านี้เป็นแท่งเขียว คือดันเขียวมาตลอดเลย แล้วดูแล้วว่าแท่งน่าจะ
เบรก
ใช่ค่ะ น่าจะเบรก ใช่ ก็เลยตอนแรกเรามอง sell ไว้ แต่ว่าตอนนี้คือเราจะมอง buy แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ buy ใกล้เส้น
กี่นาทีครับ
4 นาทีค่ะ สามารถเข้าได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคู่ JPY Currency ของเราจะเป็นยังไง
ผมเชียร์ให้แพ้นะ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูกัน อีก10วินาทีนะครับสำหรับตัว JXY ของกวิน Indicator
จะกลับไปทันไหม จะกลับไปทันไหม
เฮ้ย โอ้ไม่ ทำได้ไงวะ
Support Resistance
โอเค
โอเค
ครับก็สำหรับในรอบที่2นะครับผมเข้าเป็นคู่ DXY ก็ตัว DXY ของเรานี่คือเราเข้าไปก็ถ้ามองดีๆคือกราฟมันขึ้นต่อแต่จังหวะที่ขึ้นเนี่ยของเรามันเป็นจังหวะที่กราฟลงมา retest ก็ตามสถิติของมันแล้วฝั่งของกวินล่ะครับ
ก็ตอนแรกอะค่ะ เราเล่น Support Resistance ตอนแรกอะคือเราจะมองเล่น sell แต่ว่าดูแล้วอะกราฟมันมีแนวโน้มจะขึ้นด้วยการที่เราดูตัวแท่งเทียนด้วย แล้วก็2ก็คือตัว SMA ประกอบ เพราะว่า SMA คืองัดขึ้นอย่างเดียวเลย เล่น buy น่าจะได้เปรียบกว่า แล้วก็ด้วยตัวที่กราฟอะมันไต่ๆอยู่ตรงเส้น Resistance ด้วย คิดว่าตรงนี้น่าจะกลายมาเป็นแนวรับให้เราได้
ก็สำหรับรอบนี้นะครับรอบนี้ก็คือผมได้0คะแนนกวินได้1คะแนนภาพรวมตอนนี้ก็คือผมได้เป็น1คะแนน
แล้วก็กวินได้2คะแนนค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อในรอบที่3รอบตัดสิน โอเคครับ ก็ในรอบที่ 3 นะครับสำหรับการแข่งขันก็เป็นรอบตัดสินแล้ว ผมเจอเป็นคู่ HK33 นะครับ HK33 นี่คือปิดเขียวมา 2 แท่งแล้ว ก็แท่งที่ 3 นี้พอดีนะครับ เราจะตั้งเวลาเขาไว้ที่ประมาณ 3 นาที เดี๋ยวเราจะกดเข้า Order Buy นะครับ โอเค เราเข้า Order Buy ไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Order ที่เราเข้าจะเป็นยังไง โอเคครับ อีกประมาณ 10 วินาทีนะครับสำหรับตัว HK33 ของเรา ก็ดูแล้วนะ น่าจะแพ้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ HK33 ก็ถ้ารอบนี้กวิน Indicator ไม่ว่าจะแพ้จะชนะก็ดูทรงแล้วเขาน่าจะชนะใส คืออันนี้ผมต้องขอแชร์ในเรื่องของตัวนาดารายานิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าตัว setup ของตัวนาดารายาไม่ดี แต่ ส่วนใหญ่เขาจะแพ้ในตลาด sideway คือแพ้ค่อนข้างรุนแรงเลย โอเคครับ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปดูทางกวิน Indicator กันนะครับ ว่าเขาจะเข้าคู่อะไร
ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าคู่ JPY Currency Buy ค่ะ 4 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าออเดอร์นี้เราจะเป็นยังไง
จะลุ่งหรือจะล่วง
ต้องมารอดูกันค่ะ
โอเคนะครับ ก็สำหรับตัว JPY นะครับ <laughs> คือกวิน Indicator เข้าคู่เดียวกันหมดเลยโดยแนวรับแนวต้าน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันปลายทางนะครับ แล้วมาสรุปกันเนาะว่า Challenge นี้ของเรา2คนเป็นยังไงนะครับ กับ Script Challenge ระหว่าง zengtrderz กับ
กวิน Indicator ค่ะ เหลืออีก 10 วิสุดท้ายค่ะ ก็ดูแล้วไม่น่ารอด เพราะว่าเราดูจาก M1 แล้ว เทยับ
M1 ไหลต่อ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว JXY ของกวิน Indicator ทำไมผมต้องรู้สึกตื่นเต้นนะทั้งที่ผมก็แพ้ ก็สำหรับตัว JXY นะ มุมมองของกวินมองยังไงครับ
ใจร้อนตอนเข้า
ใจร้อนตอนเข้านะ เป็นเรื่องของ emotion เข้ามาด้วย นะ แต่ถ้ามองในมุมผมคือการเข้าออเดอร์ตรงนี้มันก็ไม่ผิดเพราะภาพว่ามันเบรกนะครับ แต่แน่นอนว่ากราฟถ้าเราลองมองตาม Market Structure เนี่ยเบรกให้รอ กราฟย่อยืนได้เตรียมยิงต่อค่อยหาจังหวะ buy นะครับนั่นก็จะเป็นภาพใหญ่ขึ้นไปอีก ในฝั่งของตัว HK33 นะครับ ภาพตอนนี้ค่อนข้างชัดเลยคือกราฟมัน sideway ออกข้าง นะครับ แล้วก็นาดารยาแพ้นะครับ ในเรื่องของการ sideway ด้วย นะครับ ก็ไม่เป็นไร วันนี้เราจบ Challenge ไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ และสรุปนะครับในเรื่องของ Challenge ของเรา 2 คนในวันนี้กับ Script Challenge Season 1แสดงว่าต้องมีซีซั่น2ซีซั่น2นี่อาจจะต้องเอาสคริปต์เอามามากขึ้นนะครับ เอาเป็นตัวเลือกนะ ก็ในตัว Challenge นี้นะครับ เราเข้ากันไปทั้งหมด 3 รอบ มาดูกันที่ตัวรอบแรกก่อนนะครับ รอบแรกเราชนะกันทั้ง 2 คนเลยก็ได้กันคนละ 1 คะแนนนะครับ
คะแนน
ในส่วนของตัวรอบที่ 2 นะครับ เราก็เข้าเป็นคู่ DXY ส่วนกวินก็จะเป็น JXY หมดเลยเนาะ
JY หมดเลยค่ะ
นะก็สำหรับตัวรอบที่ 2 นะครับ ผมแพ้ กวิน
ชนะค่ะ
ก็แสดงว่ากวินเป็นทั้งหมด 2 คะแนน ผมยังเป็น 1 คะแนนนะครับ ส่วนรอบสุดท้ายรอบที่ 3 นะครับ คือเราแพ้กันทั้ง 2 คนเลยนะครับ ก็ไม่ได้คะแนน ดังนั้น Challenge ซีซั่นแรกรอบนี้กวินชนะนะครับ ก็แน่นอนเนาะต้องบอกเลยนะครับว่ากวินนะครับเป็นคนหนึ่งที่เริ่มเรียนการเทรดเนี่ย binary เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งได้ เดือนหนึ่งกับการเปลี่ยนแปลงที่ผมเห็นก็คือเขาสามารถที่จะหาออเดอร์เข้าเองได้นะครับ แล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะ ถ้าเทียบกับผมนะ ผมก็คือพอปิดแท่งไปคือผมเข้าเลยนะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้อง develop พัฒนาตัวเองกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นครับผมสำหรับตัวสคริปต์นี้ใครชอบใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ ถ้าใครนะครับอยากเข้าตัว community ก็สามารถกดลิงก์จอย community ของเราที่หน้าช่อง YouTube ได้สำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันที่คอนเทนต์หน้าครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ